เฮ้ย นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยทำไม เดี๋ยว เราอยู่ก่อนเลยว่าเหรอ ไม่จริงนะโอ้จริงด้วย เฮ้ยโอ้โหสงสัยโลกเราแตกสลาย ดีนี่มีกล่องในกล่องเลย โอ้ my god นี่หอมมากเลยไม่ต้องได้ โอ้ my god นี่มันแอ่งโคเทคชัดๆไม่ใช่ นี่มันเกม
มึงเล่นแมวเหรอ
ไม่ได้เล่น เกม โอเคขอโทษทีนะพอดี มันเลื่อนเฉยเลย อะไรก็ไม่รู้ อะไรเนี่ยนี่ดีเลยมีคนขายของรู้สึกว่าต้องใช้เหรียญ ไม่ซื้อโอ้โห เริ่มเกมมาก็ซื้อไดมอนด์ได้เลยนะเนี่ย ถือว่าแจ่มนะทำไมต้องใช้ดิน ในการคราฟด้วยวะ ก็ งง แต่ที่นี่มันที่ไหน ไม่ทราบสาเหตุ แต่ก็ช่างมัน อันที่หนึ่งนี่รู้สึกว่าจะ อันที่สองก็จะเป็น อันที่สี่ก็จะนี้เราจะ ก่อนดีนะ ซื้อหนังก่อนไหม หนัง20 อัน จาก ไม่ โอ้ยเอ้าไม่ใช่ไม่ตายเมื่อกี้ตกไปแล้วไม่ใช่เหรอ แปลกแฮะ เมื่อกี้เราตกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมทุกคน เราตกไปแล้วไม่ใช่เหรอ แปลกจัง ใจเกือบตกแล้วอะ รู้สึกว่าจะมีหินด้วยแล้วก็มีไม้ ตัดไม้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปตัดหินก่อนค่อยตัดไม้ ก่อนแรกมาตัดไม้กัน เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย รู้สึกว่าเราจะทำชุดเกราะได้ต้องใช้ไม้ ซึ่งเรามีไม้เยอะอยู่ นี่นะครับโอเค 1 กอง 2 กอง 3 กองโอ้ไม่นะเราจะหมดแล้ว ไม่ทำกี่กองเลยจะช่าง ตัวเสร็จแล้ว แต่อะไรต่อนะ แบบนี้ก็ทำเป็นอันนี้ไปเลยละกัน โอ้ ก็ที่สุดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ เหมือนเดิม โอเคใช้อันนี้เสร็จแล้ว นี่ เสร็จเรียบร้อยโอเค ทุกอย่าง ทำยังไงอ๋อนี่ไง ได้แล้ว นี่ไงขุดแบบนี้ค่ะ โอเค ต่อไปก็ เจ็บตัว ได้ เราต้องไปเกาะอะไรต่อดีนะทุกคนคิดเห็นว่าเราจะไปเกาะอะไรต่อบ้าง ไม่ใช่ทำนี้ก็ได้นะ หรือว่าเกาะที่เราจะไปคือเกาะนั้น ก็เหมือนกัน ถ้าไงเกาะกระบองเพชรด้วย แล้วแจกกันเลยทีเดียว โอ้โห ต้องการไดมอนด์เอาที่สองไปเลยเหรอ ได้ เดี๋ยวก็ได้ โอเค เอาไดมอนด์มา จากนั้นก็เอาให้ลง ก็จะได้รีสอร์ทไปดิ นี่อะไร ว้ายนี่มันขายฟรีชัดๆเลยคุณลุง ตีคุณลุงอัดได้คุณลุงพี่โอ้คุณลุงไม่ตายด้วยนี่คุณลุงเป็นอมตะอยู่ไหมเนี่ย เอาอย่างกับเราเลย โอ้ย โอเคเดี๋ยวได้หาคุณลุงเฮ้ยชุบแล้ว โอ้โห เจ็บจังเลย ทำไมเนี่ยโอ้โห นี่ตอนที่หนึ่งหลักฐานนั้นนะว่า ไม่มีใครกินฉันเลย ไม่มีหรอก เป็นแม่ค้าขายของแต่นี่พ่อค้าหรือแม่ค้าเนี่ย ไม่รู้ พ่อค้า นี่เอานี้5 ไม้ ไม่เดี๋ยว อ๋อโอเคคิดว่าฝาก5 ไม้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสิ ไม่เอานะ ต้องฆ่ามันทิ้ง โน่ ไปดิไปดิโอ้โหเฮ้ยคาบด้วยล่ะโอ้โหเจ็บนะ เสียงว่าเฮ้ยเป็นไงล่ะเอาเลยล่ะเฮ้ย เจ๊เฮ้ย อ้าวช่วยด้วย โอ้ยเจ้าวัวทำฉันตายเลยฉันแก้แค้น นี่แหละ นี่แหละตายซะเถอะ กดนี้ได้ด้วยเป็นไงล่ะ ไม่มีอะไรเลย มีแต่หลุมศพ แค่นั้นนะไม่มีอะไรเลย แล้วเกาะสุดท้าย มันน่าจะอยู่ตรงนู้น ทุกคนเห็นไหม ไม่เห็นก็ค่อยไปดูกัน โอเคเราจะทำดี ต้องใช้ไม้ก่อน ตัดก็ได้เอาจากคุณลุงด้วยแหละ ลุงครับขอไม้หน่อยไม่ใช่ ขอไม้อะไร ขอไม้หน่อยนี่ได้5 ผ่าน หามาเลยเหรอ ใจดี แต่หาได้ตั้ง3 อัน โอเคต่อไปเดี๋ยววะ โอเค ได้แค่3 อันนี้ไม่พอเดียไม่โถเอ้ย ไม่พอ แต่เอ๊ะ แล้วตรงนี้มันอยู่ เนี่ย ต้องใช้ไม้ตั้ง4 อันแน่ จะไปหามาจากไหนนะทุกคน เอาคิดออกแล้ว นี่ก็ได้หามาจากที่ด้วยแหละ มันเนี่ยน่าจะหามาจากไหนมีคนบอก ด้วย เดี๋ยวตัดไปตอนขุดเสร็จเลยดีกว่า ตอนนี้ก็เสร็จนะ ไปช่วยด้วย ทุกคน โอ้ใช่ โอ้ย สวัสดีตากูดีแล้วจะเอาสีไปทำอะไรเดี๋ยว โอ้ไม่ได้ โอ้โหได้แค่2 เหรียญเองโอ้ ตกใจเลย ก็เจ็บหน่อย บัก นี่เราอยู่ในโลกอะไรเป็นเหรียญรถในตัวขัดเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย